อยู่กลางทะเล มีน้ำกับทราย
จังหวัดสุราษฎร์ธานีร่วมกับสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้นำนักท่องเที่ยวสัมผัสความงดงามของเกาะสวรรค์กลางทะเลอ่าวไทยสร้างแบรนด์ท่องเที่ยวอ่าวไทยสู่การท่องเที่ยวระดับโลก
หาปลา จุดไฟต้องหาไม้มาขูดกัน
เริ่มต้นการเดินทางคณะนักท่องเที่ยวพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีออกเดินทางด้วยเรือสปีดโบ๊ทมุ่งหน้าสู่หาดแม่หาดเกาะพะงัน ที่มีแนวสันทรายสู่เกาะม้าจุดดำน้ำตื้นอีกจุดหนึ่งของเกาะพะงันหาดนี้มีบรรยากาศที่สวยงามเงียบสงบเหมาะแก่การพักผ่อนเป็นอย่างมาก
บางวันฉันร้อนวิ่งลงหาดทราย เกาะร้างเกาะนี้ฉันอยู่ลำพังเมื่อนานเกินใจ
เมื่อนักท่องเที่ยวได้ชมความสวยงามของหาดแม่หาดแล้วก็มาถึงเวลารับประทานอาหารกลางวัน มื้อนี้ทางคณะได้รับประทานอาหารกลางวันณร้านไอซ์แลนด์วิวคาบาน่า
สงสัยเกาะร้างยังมีคนอยู่ยังหายใจ และยังมีฉันอยู่ตรงนี้ บนเกาะที่น่าเบื่อก็หวังว่าจะมีเรือสักลำไหม
อิ่มอร่อยกับอาหารกลางวันแล้วคณะนักท่องเที่ยวก็ได้เดินทางต่อไปยังหาดริ้นหาดนี้เป็นสถานที่จัดงานฟูลมูนปาร์ตี้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก เมื่อมาถึงนักท่องเที่ยวก็จะได้เดินชมความสวยงามของหาดริ้นที่มีหาดทรายขาวละเอียดสวยงาม เมื่อเดินชมหาดริ้นจนหายเหนื่อยแล้ว ทางคณะก็ได้เดินทางออกจากหาดริ้นมุ่งสู่โรงแรมจันทรมัตรีสอร์ทแอนด์สปาบนหาดบ้านใต้
รอเรือสักลำเมื่อพาฉันแล่นออกไป แต่จะมีใครหรือเปล่าที่เห็นว่ายังมีเงาน่าสงสัยก็ร้างยังมีคนอยู่ยังหายใจ
ค่ำคืนนี้นักท่องเที่ยวทุกคนจะได้พักผ่อนกันที่นี่พร้อมกับรับประทานอาหารเย็นกันริมชายหาด
หวังว่าจะมีเรือสักลำไหมที่รู้และพาฉันออกไปให้ได้
อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านนะคะที่มีเวลาได้มาเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ อย่างที่ท่านมาที่นี่ท่านจะได้ทั้งทะเลทั้งภูเขานะคะ แล้วอาหารเนี่ยขอรับรองว่าอร่อยที่หนึ่งเลยนะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
อยู่อย่างนี้ตลอดไป